นะครับ ในรายการ The Fighter World Boxing มาแล้วนะครับ ดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ 26 ปีครับ ส่วนสูง 160 เซนติเมตรนะครับ จากชุมแพขอนแก่นครับ ชื่อจริงยุทธพงษ์ทองดีครับ แชมเปี้ยนนี่เยอะแยะมากมายนะครับ สมัยต่อยมวยไทยเป็นดังสอฟืนจิตที่เป็นแชมป์108 ของวิกแอร์ราชดำเนินครับ ต่อยมวยสมัครเล่นนี่ก็เหรียญทองคิงคัพชิงแชมป์ประเทศไทยทองแดงเอเชียนเกมครับในรุ่น 52 กิโลกรัมครับที่อินโดนีเซีย ชกมวยสากลมา 3 ไฟต์นะครับชนะรวดครับ ส่วนการครับ 31 ปีแล้วนะครับ เป็นมวยถนัดขวานะครับจากพระโขนงกรุงเทพมหานครครับ ซ้อมอยู่ค่ายตอโบมาศครับที่นวมินทร์139นะครับ กระดูกประสบการณ์ในเส้นทางมวยสากลอาชีพเยอะกว่านะครับ ตั้งแต่มาอยู่กับเสดำตอโบมาศนี่ชนะรวด 3 ไฟต์ครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้นี่ปรับอารมณ์นิดนึงครับน่าจะเดือดมากขึ้นครับสำหรับมวยคู่ที่2ของรายการ The Fighter ดังนี่ยิ่งต่อยยิ่งตัวเล็กนะครับ ไฟแรกเนี่ยมา130กว่า
ครับ
ไฟที่2เนี่ยเหลือ120กว่าครับ126ปัจจุบันเนี่ย118ปอนด์ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะเป็นพิกัดที่ เขาไม่ได้เสียเปรียบคนอื่นเยอะนะครับสำหรับดังเพราะว่าเป็นมะขามข้อเดียวครับหลักกิโลครับแต่ดูความหนาความแน่นครับดูหัวไหล่ดูมัดกล้ามครับ เป็นมวยที่รูปร่างไม่สูงเลยนะครับ แต่ว่ากระดูกประสบการณ์ทั้งมวยไทยก็ดีมวยสมัครเล่นก็ดีนี่โอ้โหหาตัวจับยากครับดัง
มีทั้งบูทั้งบุญนะครับ ส่วนการเนี่ยดูหน้าตาเนี่ยนึกว่านักมวยเม็กซิกันนะ
ครับ
ครับแล้วก็ดูการยืนมวยเนี่ยค่ายมวยตอโบมาศครับทำมวยสากลเนี่ยเป็นระดับอาชีพอยู่แล้ว นะครับระดับแชมป์ภูมิภาคเนี่ยคว้ามาหลายคนแล้วนะครับ ก็เรื่อง
ดู
basic เนี่ยอาจจะไม่ต้องห่วงนะครับการป้องกันหมัดดูสเต็ปเท้า แต่ดังนี่มาแบบปล่อยกาดเลย
ครับ ก็เป็นสไตล์นะครับมวยสมัครเล่นเลยครับ ดูหมัดหน้าดูจังหวะการโยกเข้าทำครับดัง
หนึ่งเลยนะฮะสำหรับมวยในยุคนี้เนี่ยอย่างแรกก็ต้องสร้าง character ให้ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ให้ติดตาแฟนมวยครับเพราะว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้เนี่ยรวดเร็วฮะ จังหวะเดียวเนี่ยของการชกเนี่ยอาจจะทำให้เป็นมวยที่มีชื่อเสียงได้เลยก็ได้นะครับ เอาละครับวันนี้นี่ก็ต้องมาดูครับว่าดังครับ118ปอนด์ยังพริ้วเหมือนเดิมไหมเอาละครับ
คู่นี้น่าจะเดือดครับแล้วก็มีโอกาสไม่ ครบกำหนดยกสูงเลยนะครับคู่นี้ต่อย6ยกนะครับ ยกนี้ยกแรกเท่านั้นเหลืออีก50วิครับ หมัดหน้า เนี่ยครับนักมวยที่มาจากมวยสมัครเล่นนะครับก็จะมีหมัดยับหมัดหน้านี่ ออกได้ดูและเนียนตาครับไม่ว่าจะเป็นจอโมก็ดีดังก็ดีครับ
นี่ครับใช้สไตล์แบบ hitman style นะครับพยายามที่จะแยบแล้วก็มีขวานี่ครับ แยบแบบ hitman นะฮะ hitman style
การก็ นะครับเน้นคุมเกมก่อนครับหมดยกแรกครับพักก่อนครู่เดียว
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด
กลับมาที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์นะครับ ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดนะครับดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับกับกานต์ ต.บัวมาศนะครับขอบคุณบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดนะครับมาโนดักแฮร์ครับแชมพูย้อมผมดำลุยกันต่อครับ
ครับตามต่อในยกที่2นะครับ ดังกับการครับบรรยายง่ายนะชื่อพยางค์เดียว เอาครับดังพยายามเร่งเกมขึ้นครับ โอ้นี่ยก2นี่มารัดกุมครับดูครับอย่างที่บอกครับว่าปรับเกมนิดนึงครับมาเดือดมากขึ้นครับตอนนี้หมัดต่อหมัดปลายเท้าชนปลายเท้าแล้วครับ
โอ้โห เอาละครับดังก็โดนเหมือนกันครับ กลายเป็นของดีครับคู่นี้ โอ้โหการไม่กลัวเลยนะครับมีจังหวะแลกด้วยครับเพราะว่าประสบการณ์ในเส้นทางมวยสากลอาชีพเขาเยอะกว่าแน่ครับ ชกมวยมาเกือบ20ไฟต์นะครับ
เอาครับป้องกันตัวดีอยู่นะครับ โอ้ดังนี่พอเป็นมวยเดินเนี่ยน่ากลัวมากนะครับเป็นคนที่ตัดเวทีนี่เก่งมาก การนี่ดูว่าเป็นมวยที่ช่วงแขนเนี่ยยาวนะ ดูการบล็อกหมัดเนี่ยดูว่ากันทั้งหน้าทั้งลำตัวครับมีหมัดขวาเอาคืน
ระบบการป้องกันตัวของการก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ คือบล็อกลำตัวด้วยครับมาหูโดนฮุกซ้ายครับ ปักหลักเอาละครับทีต่อทีดวลกันเลยครับ
โอ้โหเริ่มจะออกกันหนักๆแล้วครับ โอ้ การนี่บล็อกดีครับแต่ว่าหมัดของดังนี่ก็มาเป็นชุดครับ ล่างสลับบนครับ โอ้โหดูแววตานี่มุ่งมั่นมากครับแหมกะจะเอาน็อกเลยครับ
โอ้โดนแล้วครับตอนนี้มาแต่ ใต้เข็มขัดหรือเปล่าครับ มาได้ยินเสียงเสี่ยดำตอโบมาศบอกว่าอย่าไปรับเยอะครับมีโอกาสต้องจ่ายคืนแต่ว่าดังนี่ โอ้หวังว่าจะ ปิดเกมเร็วอะครับถ้าออกหมัดแบบนี้น่าจะอยากปิดเกมเร็วแล้วครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมวยสร้างครับของทางเทียโปรโมชั่นครับ โอ้ดูเดือดมากครับคู่นี้ยกที่2เท่านั้นเองครับ การนี่ต้องออกมาผ่อนหายใจบ้างครับ โอ้แต่ว่าระบบ cardio นะครับหรือว่าการยืนระยะเนี่ยของทาง ดังเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ยังไม่มีหอบเลย เอาละครับหมัดอัปเปอร์คัตหมัดฮุกครับมาเป็นชุด
โอ้ยกนี้เราเห็นการออกหมัดของดังนี่ จำนวนไม่น่าจะต่ำกว่า 50-60 หมัดนะครับยกนี้ออกเยอะมากเลยนะครับ โอ้หมดยก2ครับเดือดจริงๆครับพักก่อนครู่เดียว
สนับสนุนโดย CL อะไหล่ยนต์
ดูภาพช้านะครับ ของยกที่2ที่ผ่านมาครับ การนี่ก็โดนกระแทกแย็บซ้ายครับ ตามกันต่อเลยครับในยกที่3ครับของศึก The Fighter World Boxing นะครับ มุมแดงนี่การลูกดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับน้ำเงินนี่กานต์ ต.บัวมาศครับ
ตามกันต่อนะครับขอบคุณ CL Auto Part ด้วยนะครับโดยเสี่ยอ้ำอดิศรครับขอบคุณบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดนะครับมาโนดาร์คแฮร์แชมพูย้อมผมดำโอ้โหยกนี้มาไล่ทุบเลยครับ สงสัยจะรีบไปลอยกระทงหรือเปล่าคุณกุ้ย
โอ้โหนะวันนี้นี่ฮาโลวีนด้วยแล้วก็ลอยกระทงด้วยนะครับตรงกับวันเดียวกันเลยไหนจะแต่งชุดผีไปลอยกระทงก็ระวังกันหน่อยนะครับ
ครับ
<laughs> เอาละครับตอนนี้ ดังครับเริ่มมั่นใจมากขึ้นครับ
เดินเกมเร็วเลยนะครับ ยกที่แล้วเราเห็นแล้วครับการออกหมัดเป็นชุดของดังนี่ ถือว่าน่ากลัวเลยครับแต่ว่าการก็เนี่ยครับประสบการณ์ มวยสากลนี่เยอะกว่าครับ พยายามจะสวนนะครับการ
นอกจากป้องกันแล้วนะครับการเนี่ยก็ต้องหาจุดอ่อนของดังให้ได้นะครับ แต่ว่าผมนั่งบรรยายอยู่เนี่ยยังไม่เห็นเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าหมัดเนี่ยออกตลอดครับยกแรกเนี่ยต่อยเหมือนโทมัสเฮิร์นยก2เนี่ยเหมือนไมค์ไทสันครับดูว่ายก3นี่จะต่อยเหมือนใคร
โอ้โหเดินรุกไล่น่ากลัวครับตัดลำตัวครับ แต่ว่าท่าทรหดของการนี่ถือว่าสอบผ่านครับยกที่แล้วก็โดนหลายชุดยกนี้ก็ โดนทั้งบนโดนทั้งล่างครับ
โอ้โหเนี่ยมีหมัดแย็บ ส่วนใหญ่เนี่ยเราเห็นนักมวยที่เบสิกดีๆนะครับ คู่ก่อนนี่จอมโวก็หมัดแย็บดีมาก นะครับคู่นี้นี่ดังนะก็หมัดแย็บใช้ได้เลยครับแล้วก็มี อัปเปอร์คัตตัดลำตัวด้วยครับโอ้โหตอนนี้นี่การไม่รู้ว่าจะป้องกันตรงไหนดี
ทุบหมัดขวาไปครับดัง เดินไม่หยุดครับ โอ้ตอนต่อยมวยมาโดนบวกครับโอ้ไปลอยหน้าลอยตาลองของไม่ได้นะครับการที่ รอบวกอยู่แล้วครับ
อย่างที่บอกครับว่าป้องกันไปด้วยก็ต้องหาจุดอ่อนของคู่ชกไปด้วยนะครับสำหรับการ โดนหมัดฮุกขวาอีกแล้วครับอ่ะเริ่มที่จะมีหมัดขวาเอาคืนครับ โอ้โหแต่ดังนะโอ้โห เดินน่ากลัวมากครับตัดเวทีนี่แทบไม่หายใจเลยนะครับ
ชกเอาใจแฟนมวยแล้วก็โปรโมเตอร์เอียงแล้วก็คุณแชร์แม้เลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งดูอยู่ด้วยครับ จิ้มตอนนี้เลือกแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับดัง โอ้โหแต่ว่าการยังทนอยู่ได้ครับพักก่อนครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังก๋วยจั๊บ
ขอบคุณบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดนะครับวิตามินมาโนโปรวิทบำรุงร่างกายขอบคุณ CL Auto Part นะครับโดยเสี่ยอ้ำอดิศรสันสนียะสุนทรด้วยครับ คู่2นี่กลายเป็นของดีเลยครับแฟนมวยห้ามกระพริบตาด้วยนะครับตามยก4ครับน็อกไม่น็อกจบไม่จบครับยกนี้
น่าจะทวีความดุเดือดมากขึ้นแหละครับ การเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยเมามีอาการแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้ครับเอาแล้วครับโดนหมัดขวาอีกแล้ว โอ้ดังพยายามเน้นหมัดมากขึ้นครับยกนี้พยายามออกหมัดเยอะขึ้นครับ1 2 3 4
ยก2ยก3นี่เราเห็นแล้วนะครับว่าดังนี่ออกหมัดเข้าเป้ามากกว่าชัดเจนครับ แต่เวลายังเหลืออีก3ยกเลยนะครับรวมยกนี้ อาการวันนี้นี่โอ้โหถือว่าสู้ได้ดีครับ ถ้าเป็นนักชกหลายคนโดนถล่มกำปั้นแบบนี้ไปนี่โอ้โหโอกาสที่จะยืนอยู่นี่ยากมากๆครับ
รุ่น 118 ปอนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแชมป์โลกของ WBA ถึง 2 คนนะครับ กิเยโม ลีกองเดอร์กับทางด้านนาโอยะ อิโนอุเอะนะครับซึ่งจะป้องกันตำแหน่งในช่วงเช้าวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป้าหมายของทั้งดังแล้วก็พระจันทร์ฉายนะครับ อยู่ที่เข็มขัดเส้นนั้นครับ เอาครับดังเนี่ยพยายามเน้นหมัดแล้วครับตอนนี้
โอ้ฮุกซ้ายครับดัง วันนี้มาทุกอย่างเลยนะครับดังโอ้โหทั้งตัดลำตัวทั้งขึ้นบน หวังว่าจะเช็คบินให้ได้ครับ อยากจะโชว์ให้สวยครับ เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ด้วยนะครับดังในไฟนี้ก่อนหน้านี้นี่ใช้สีเสื้อคนบ้ามวย888นะครับ แฟนเพจมวยชื่อดังครับไฟนี้เปลี่ยนมาใช้ลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ก็สีเสื้อใหญ่เลยครับ เอาครับเดินตัดเข้ามุมสามเหลี่ยมไปแล้วครับโอ้โหพยายามจะหนีออกมาครับการ โอ้แต่ว่าหนีไม่ออกจริงๆครับดูครับ วนรอบเวทีเลยครับ ต่อยเดินต่อยเนี่ยขยะจังหวะออกหมัดเนี่ยกับการใช้ขาของดังเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ โอ้โดนอีกแล้วครับ 1 2 1 2 มาเป็นชุดครับ
ชกไม่ให้คู่ต่อสู้นี่หายใจเลยครับ ฮุกซ้าย โอ้ โดนเยอะจริงๆครับการ ขวาอีกไหวไหมครับตอนนี้รับเยอะยุติการชกเลยครับ โอ้โหเพราะว่าไม่ตอบโต้ครับ กรรมการพรหมเมธจสุรักษ์นะครับ บอกว่าไม่ไหวครับยุติการชกไปในยก4นะครับ ก็เป็นดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับประเดิมสีเสื้อใหม่นะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์การตอบัวมาศ ยก4กรรมการยุติการชกครับ ถือว่าทนเต็มที่แล้วนะครับ
ก็ best performance มากๆนะครับสำหรับทางด้าน ดังครับ ดูภาพช้าๆครับมีหมัดขวาลำตัว โอ้แล้วก็นี่ฮะหมัดขึ้นบนนะครับโดยเฉพาะขวาเข้าที่บริเวณกรามเนี่ยจังหวะนี้นี่ไม่ไหวแล้วนะครับ โดนทุบเข้าไปเนี่ยฮะซ้ายครับเข้าเต็มคางแล้วก็กรรมการเนี่ย ตัดสินใจโบกมือยุติการชกเลยครับไม่ไหวจริงๆครับ แรกๆนี่ก็ป้องกันได้อยู่นะครับแต่ว่าพอมากยกไปเนี่ย โอ้โหดังเนี่ยทุบเลยครับ ถือว่าไฟต์นี้นี่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีเลยครับ
เอาละครับถึงเวลาแล้วนะฮะผลการตัดสินอย่างที่เห็นนะครับ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณดังนะครับ มุมแดงนะครับเป็นการชนะแบบ TKO นะฮะ Technical Knockout นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหัวใจแกร่งกันทั้งคู่เลยนะฮะ ดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มนั่นเองนะครับ ชนะในยกที่ 4 นะครับ เวลาคือ 2 นาที 47 วินาทีนั่นเองนะครับ ถ่ายภาพกันไว้หน่อยนะฮะ